Hello everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย เรากลับมาพบกันเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง all alphabet all alphabet alphabet ก็คือตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ ตัวอักษร A ถึง Z เป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับการออกเสียงนะคะอ่าเรายังเรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียงอยู่นะคะ ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ยังเรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียงอยู่ค่ะ การออกเสียงนี้คือเสียง phonics phonics เสียง phonics คือการออกเสียง A ถึง Z แต่เป็นการถอดรหัสเสียงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเสียง phonics ขอให้นักเรียนมาฝึกท่อง A ถึง Z เป็นภาษาอังกฤษกันก่อนค่ะ อ่า พวกเรามาท่อง A ถึง Z เป็นภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ อ่า ระหว่างท่องให้นักเรียนดูตามตัวอักษรไปด้วยและออกเสียงตามไปด้วยนะคะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ one two three A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z อ่ะพร้อมกันอีกสักครั้งนะคะ one two three เริ่มเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z เก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะ เรามาศึกษาเกี่ยวกับเสียงโฟนิกส์กันกันนะคะ ซึ่งเสียงโฟนิกส์นี้เป็นการออกเสียงอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่ครูได้กล่าวมาแล้วนะคะอ่ะในหน้านี้นะคะ เราจะได้พบกับตัว A อ่าเป็นถ้าเราออกเสียงปกติเป็นการท่อง A B C ปกติอ่าสำหรับตัวอักษรตัวนี้คือตัว A แต่ถ้าเราออกเสียงแบบโฟนิกส์ตัว A ตัวนี้จะออกเสียงแอะแอะแอะนี่คือเสียงแบบโฟนิกส์แอะแอะแอะอ่าลักษณะการออกเสียงแบบนี้นะคะ ที่เรียกว่าการออกเสียงแบบโฟนิกส์ค่ะอ่าต่อไปค่ะ ตัว E ตัว E ออกเสียง A A A สำหรับตัวนี้นะคะ ตัว I ตัว I ออกเสียง E E E และสำหรับตัวอักษรตัวนี้นะคะสำหรับตัวอักษรตัวนี้ก็คือตัว O ตัว O เสียงสั้นออกเสียงออออนี่คือตัว O เสียงสั้นนะคะ ตัว O จะแบ่งออกเป็นสองเสียงก็คือเสียงสั้นและเสียงยาวค่ะอ่าต่อไปตัว O เสียงยาวนะคะ ออกเสียง O O O ออกเสียง O O O นี่คือเสียงยาวค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะคือตัว U ตัว U ออกเสียงอะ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 เสียงอะเป็นเสียงของตัว U ซึ่งเป็นเสียงโฟนิกส์นะคะ ตัว U ถ้าออกเสียงแบบโฟนิกส์ออกเสียงอะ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  สังเกตเห็นได้ว่าตัวอักษร A E I O U อ่าเป็นเสียงสระในภาษาอังกฤษนะคะ และนี่คือการออกเสียงของเสียงสระในภาษาอังกฤษแต่ละตัวทั้ง ห้า ตัวค่ะ A E I O U ดังที่ครูได้กล่าวไปในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะอ่าเรามาท่อง A ถึง Z กันอีกสักครั้งค่ะ เป็นการทบทวนนะคะอ่า one two three เริ่มเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า Thank you very much. See you again later.